โอ้ยจากแต่ก็ บรรยากาศเต้ยลานะครับโอ้ โอ้ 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 หมานบอลู ถาวพวกใหญ่ถาวพวกใหญ่ ถาวพวกใหญ่ถาวพวกใหญ่ เล็กหน่อยเหลือหลายหลาย
หลายเลยเนาะเต็มล้นอยู่
คนหอดบ่เมื่อเนาะ
ลองเพลงจะได้อ่ะดนตรีไปทางหนึ่งเสียงคดไปทางหนึ่ง กูถือขี้ได้มึงหนึ่งเห็นรู้จักบ่ เออ <laughs> พี่
บ่ได้ค่าสั่นมันแข็ง ข้ากระใจแข็งมันบ่ได้สั่นมันแข็ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเกาะเอาหันหน้ามาดิสองคนเนี่ย
มันแข็ง
หนึ่งหนึ่งสอง
มันแข็ง ข้ากระใจ
พร้อมแล้ว
พร้อมอะไร
เต้ยลาชั่วโมงหนึ่งพร้อมแล้ว
<laughs> คนเหลือหลายหลาย
อีหลีสะออน
เอา เขาเจ้ามาเก็บห่านซอยคือเป็นตะแล้วไว้แท้
เนาะ
อีหลี
หลายคักแน่คนเนี่ย
เด็กหน่อยมาสอนมาม่วน
เดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่งหลายบ่ เป็นหนัง แม่ อาร์ต เต้ยลาเสร็จแต่คนยังไม่มี คนเหลือเยอะมาก คนเหลือเยอะมาก สอดแจ้งพี่น้องครับโอ้ย โอ้ยเย็นเย็น <coughs> กินยาแก้แพ้ไปเม็ดนึงสลึบสลืออยู่เดียวนี่
เออนั่นเห็นว่าสิเริ่มสิเริ่มหลักไปร้องกับเพิ่นถือเพลงจะมาเพลงขึ้นเพลง
แก่ก็ไม่ได้ลามึง
เอาละแม่กันคุบอยู่ว่าสันลองเพลงมาถือ
มันสะท้อนเนี่ยมันย้อนกลับ มันสะท้อน
ก็ยังมันอยู่ในห้องนี่
แมนมันสะท้อน มันตำ
มัน
ศาลา
ไปตำศาลาตำเม่นตำบวชมันกระจอย ไอ้ของมันเริ่มจะเริ่มขึ้นไปจากนอน เราก็ถือเพลงกับ
เอาเขาจะจ้างหมอลำวันที่6อ่ะ มา เออจ้างหมอลำ
เอามาวันที่6อ่ะ
อ่า
วันที่6แม่ว่างเอาบ่
เอาไปยืน
รถแห่ยังมือเว้นแล้วเอามายังมือแรงก็เอามาล่ำต่อ
เอารถแห่เอาไว้ตอนขึ้นเลยแม้ถ้าจะเอาหมอลำก็ต้องเปลี่ยนรถแห่ไปหมดเวียน
เอา
เออก็ได้
ก็เปลี่ยนเป็นกระเว้นกันได้ตัว
เออมันว่างอยู่เด้
พอดีแหม
พอดีเลยวันที่6
กันเองเนาะเอากันเองรถแห่กันเนาะ
เออ
เราต้องคุยกันหลังไมค์จะผมบอกใจตี
เอามันเหมาะเด้มันเหมาะเด้
เอามันพอดีเลยเด้
เออ
มันพอดีเลย
เล่นอยู่อันบ้านนอนบอกกับมาอันผู้พัน
แมน
เออเลิศ
นอนหลับกับมาผู้พาน
เออเออ
มานาสิจ้างรถโอ้ยมานาสิจ้างหมอลำวันที่ 6คิวหลุดพอดี
เออ คิวหลุดพอดีเหมาะเหมาะเพราะว่าวันที่5เราเล่นอยู่สกลพอดี
แมนแมน
เออคืออยู่
<laughs> ไปอยู่นั่งเอาแม่ไปได้แลนไก่ได้ลงหันรถ
แมน
ผู้ลงหันรถ
ลงอันบ้านคะยังบ้านนั่นก่อน
เตาง่อย
เออ โอ้ยหนาวเย็น อ้าวอีแก้วมึงเห็นยังอยู่แก้ว แก้ว ฮะ โอ้สุสายใหญ่
ขึ้นมาเจ้าเป็นไผเจ้าเป็นไผก็เลยลงไปเขียนชื่อให้มันแล้วโลดมา
เออสุสายใหญ่
ผู้สายใหญ่นี่นี่เด้อนี่เด้อ อีเดียวกันนี่ล่ะ
เอาตอนร้องเพลงก็มันเป็นจังซี่
จ้า
ตอนคอนเสิร์ตก็มันเป็นจังซี่
อันนั้นค่ายออกมันนี่คืน
อู้ตอนนั้นก็จัง
อันนี้ใครออกเมื่อเราบอล
อันนี้นะอันถอดสูทออกจากน้อยนี่ก็สิเป็นคนปกติแล้วค่ายออกถ้าใส่สูทที่แก้วย่ำไหนนี่ค่ายออกมาโลดจากมาแต่ใส่พวงเป็นพี่ป้า
ไปงานแม่เย็นมามื้อนี่เพื่อไปมื้ออื่น
ไปวันเผา
อ๋อ20วันเผา
มือนี้เขาเดินทางไกล
แม่น
เขาต้องเก็บพลังงานไว้
ไก่จังไหน
พ่อ
170ต่อ 180 โล
คุณน่ะเกือบ 200กว่าสิได้นอนเที่ยงกะ เฮานอนเบิดมือแม่นบ่ช่วงแรกๆเฮาจะไปหนองคายแม่นบ่มือต่อไปแม่นบ่มันเป็นมือเผาพอดี
มันบ่ไกลได้น้องคาย
แม่นเฮาก็ตื่นอาบน้ำแต่
หนองคาย 50 กว่ากิโล
50 60โล
แต่งตัวบ่าย2บ่าย3อาบน้ำแต่งตัวสวยๆพุ่นน่ะ
บ่ายสามแล้วเขาเผาแล้ว
เออลืม
<laughs> บ่ายสองเขาจุดพลุแล้ว
เอามาจังซี่แล้วคนจะบ่ต้องงง
เออ
เจ้าแม่นไผ
ถามมันผู้ใด
เจ้าไผนี่
นายเวทีถาม
พี่สูสายใยแม่นบ่ แม่นเจ้าอีหลีบ่
อืม
แต่พ่อย่ำสิแจ้งมาเอื้อยข่อยถามเจ้าแน่แม่นเจ้าสูสายใยบ่ เออเอื้อยนี่ล่ะ อีหลีบ่ เอื้อยแม่นเจ้ายุติว่าซั่นเอา
คำนี้นี่เดือกประจำ
สรุปแล้วก็เลย จังซี่เลย
เออสุดยอด
บ่ต้องถาม
มักว่าสันเดือ
รอแป๊บ
จ้า
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ เจอกันวันนี้ที่ เต็นท์มังกร อุดรธานีเต็นท์ขายรถเต็นท์มังกรเฉยๆเลยเนาะเต็นท์มังกร ไปแล้วป่ะนี่
วันนี้หมานมากเลยพ่อวันนี้
ไม่ได้สักบาทใช่ไหม
10 บาท
โอ้10 บาท มันคุ้มค่าแล้ว น้ำมันก็บริเติมเนาะ
แม่นอยู่
เติมน้ำ <laughs> รถจอดไสอ่ะ
จูต่อไป
นี่ครับของเขาเลย
<coughs> โอ้ย เย็นเย็นเย็นอากาศเย็นเย็นเย็น จะลงไปใส่มา
นอน
ฮะ
นอน
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ช่องการชัยช่องซอกุ้งลำเพลิน Official ครับโอ้ช่องการชัยลำเพลิน Official ครับผม
ยังคลิปเก่าหันหลังเขาว่าคนไปใส่ไปใส่อยู่
เป็นอะ
เขาจะถามว่า พี่คอพี่หนาของกูอยู่เลยเด้อ
เออเออ
ไปถามได้ซุปก็ตีดูอิงผม โอ้ยเขาเดี๋ยวกันก็เจ้าเนาะว่ะ
โอ้ เด็กกลมด้วยพี่น้อง เออ เฮ้ยไปขายกับเขาวะฮะ เออขายกับเขาวแล้ว นี่แหละมองสิขายดี นี่อู้ย นี่แหละสิขายดีนี่เด้อ ลาดเขาเลยพี่น้องโอ้สิกินอยู่เด้อ
วันนี้วันหยังวันนี้
วันอาทิตย์
เบิกได้เข้ามาเลย
ให้เบิกเงินออกเลย
พอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ สวัสดีครับผม